ครับจริงๆแล้วมันก็จริงๆก็ไปกันหลายคนนะครับใช่วันนั้นมีกันไปหลายคนครับผมก็มีพี่ๆมีน้องๆที่แบบอยู่ในค่ายก็มา
อ้าวเหรอ
Happy Birthday ด้วย
ใช่
อ๋อ
กินข้าวด้วยกันครับ
แต่ในรูปมันเหมือนว่าเราไปกันสองคนเหมือนมาฉลองกันสองคนใช่ปะ
อ่า
อืมอ๋ออันนั้นเป็นแบบช่วงกินสเต็กครับคือเราแล้วก็เป็นช่วงกินสเต็กครับผมแต่ว่าจริงๆเราก็มีแบบร่วมกินของหวานกับคนอื่นไปด้วยคือโต๊ะมันจะเป็นโต๊ะยาวด้วยครับผม
ครับผม
แต่แคปชั่นอวยพรวันเกิดพี่ชายคนนี้ก็ดูหวาน
อ่า
ขนาดนั้นมันมาจากใจเลยไหมครับ
ผมว่าปกตินะ
เอ้ยก็แบบ
ปกติหวานกว่านี้
ก็คือปกติเราก็อาจจะแบบเนื่องด้วยโอกาสพิเศษด้วยแหละเป็นวันเกิดเลยนะเราก็แบบอยากจะเขียนอะไรที่แบบคือปกติเราก็คงไม่เขียนให้เขาอะแบบชีวิตประจำวันเราก็ไม่เขียนอะไรอย่างเงี้ยให้เขา
มันคงอายอ่ะ
เออคงอายอะคือเออ
พอเป็นเพื่อนสนิทกันมันก็แบบ
เอาจริงเป็นเพื่อนสนิทกันก็มีความอายยิ่งสนิทกันจะยิ่งอายกันครับผม
เห็นว่ามันมีแบบในแคปชั่นมันมีแบบจับมือแล้วเราจะต่อสู้ไปด้วยกันอะไรอ่ะ
แล้วมีของ
ครับ
อ่าครับผมใช่ก็จริงๆก็ตรงตัวเลย
ครับผมจับ
มัน
ครับผม
ก็ตรงตัวเลยครับ
จะสื่ออะไร
ครับ
อยากจะสื่ออะไรหรอเราอาจจะต้องเจออะไรกันเยอะแยะเหรอ
ก็หมายถึง
อ๋อก็คือไปด้วยกันอ่ะ
เออ
ก็หมายถึงเรื่องงานอะไร
เออสู้อะไรกันสู้
เออเรื่อง
อย่างเงี้ย
อะไรกัน
งาน
ครับผมก็แบบรักกันทำงานด้วยกันแล้วก็
รักกันไปด้วยกันเรื่อยๆครับผม
ใช่ใช่ครับ
แล้วจะมีแพลนไปเที่ยวตามที่ในแคปชั่นไหมครับ
มีของขวัญ
อ๋อมีแน่นอนครับผมคือมีแน่นอนคือจริงๆเขาก็วางแผนมาแล้วฮะแต่
เที่ยว
เออ
ว่าตอนนี้ก็ติดที่ผมทำโปรเจกต์แล้วก็มีสอบ final ครับผมพอใกล้จบแล้วฮะ
ใช่
แต่ดังจะเป็นคนออกทริปนี้ให้ใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
แต่ดังจะเป็นคนออกทริปนี้ให้ใช่ไหมครับ
โอ้ยสาธุสาธุเลย
โอ้ย
เพราะว่าเห็นนะพูดบอกว่าจะพาพี่เขาไปเที่ยวอะไรอย่าง
ครับผม
อ๋อได้คือจริงๆถ้าเกิดแบบผมพาไปไหนอ่ะคุณก็ต้องพาไปอีกที่ไง
อ่า
เก็ตว่าแบบอารมณ์แบบทริปนี้เลี้ยง
อ่า อ่าสุดท้าย สุดท้ายผมก็เป็นคนนำใช่ไหมอ่า
แล้วคุณก็เลี้ยงเออ
อ่าครับ
ก็ถือว่าเป็น moment ที่น่ารักสำหรับปีนี้เนาะ
ครับผมก็
มีของ มีของขวัญอย่างอื่นให้ด้วยไหม
<laughs> อะไรนะครับ
มีของขวัญอย่างอื่นให้ด้วยไหมนอกจากคำอวยพรแล้ว
อ๋อจริงๆก็มีเค้กเซอร์ไพรส์ครับผมจริงๆก็
เค้กไป
วางแผนเซอร์ไพรส์เขาแบบสามรอบคือจริงๆก็สามรอบนะคือจะมีในอีเวนต์รอบหนึ่งแล้วก็มี
ครับ
ไปเซอร์ไพรส์เขาตอนไปกินข้าวแล้วก็มีเซอร์ไพรส์ตอนเขาจัดโปรเจกต์วันเกิดด้วยครับผมก็คือให้เค้กจุกๆไปเลยสามก้อนคือตอนนี้ตู้เย็นเขาคงเต็มไปด้วยเค้กแล้ว
แต่
ใช่ครับ
ไม่รู้หมดไปยัง
เขากินหมดแล้ว
กินตอนนี้ยังกินไม่หมดเลยครับ
อ้าวจริงเหรอ
ยังกินไม่หมดเลยครับ
เอออันนี้คือความตั้งใจเหรอเราทำไมถึงอยากจะยกเค้กไปถึง3ก้อนอะไรอย่างเงี้ยสำหรับปีนี้ให้กับวันเกิดพี่เขา
อ๋อ คือจริงๆก็อยากแบบเซอร์ไพรส์เขาอะครับคือแต่ผมว่าแบบรอบเดียวไม่พอครับผมคือแบบเขาแบบอ่ะรอบที่สามเขาอาจจะแบบไม่ได้แบบ expect ว่าผมจะมาอย่างเงี้ยแต่ผมก็แบบอ่ะมาให้เขาเห็นนะ
ใช่ด้วย ความที่ตอนเช้าเขาไปทำงานครับผมก็เลยแบบผมในใจก็เอ๊ะจะมาไหมนะจะมาไหมนะก็ได้แต่เฝ้ารอเอ้ยแต่สรุปมาจริง
เออ ใช่
และทำไมต้องสามรอบอ่ะจริงๆแล้วถ้าสามรอบความตื่นเต้นอะไรมันจะน้อยลงป่ะ
อ๋อ
รอบเดียวอาจจะคนไม่จำก็ได้ครับ
รอบเดียว
เอาไม่จำ
เอาความจำ
ต้องสามรอบครับผมวันเกิดทั้งที
อ่า
ครับ
แต่ความจำเราไม่ดีเหรอไปคอนเสิร์ตยังผิดรอบเลย
<laughs>
แต่เซอร์ไพรส์ได้สำเร็จใช่ไหม3 รอบก็คือแบบตัว
ครับ
ตัวแบบว่าแบบไม่แบบว่าไม่ได้จับพิรุธได้ก่อนหรืออะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ไม่เลยนะ3รอบไม่มี
อันนี้พูดจริงใช่ไหม
จริงๆอ๋อจริงๆแบบนี่วันผมกำลังคิดอยู่ว่า
จริง
เออ
มีรอบไหนที่ผมจับได้ไหมไม่มีรอบไหนที่ผมจับได้เลยครับ
ก็คือเนียนทุกรอบก็คือเขาก็สตันอ้าปากค้างทุกรอบ
ใช่
อืม
<laughs> เอออย่า
ครับ
เฮ้ยไม่คิดว่าจะมา
เออ
แล้วรอบที่เราไปผิดคือยังไงคะเล่าหน่อยสิ
อะไรนะครับ
ที่เราไปผิดคือยังไงฮะ
อะไรนะ
จำบัตรผิดรอบเหรอ
จำบัตรผิดรอบ อ๋อไปคอนลัสวันใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ
คือผมอะคือผมซื้อตั๋วแล้วผม
เออ
ไปดูเพื่อนนั่นแหละครับนานๆทีเพื่อนมีคอนเสิร์ตทีผมก็เลยไปอุดหนุนเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่เหมือนแบบเหมือนเขา เขียนเวลาผิดมั้งไม่ก็ผมดูผิด
เออ
ก็เลยเหมือนมาได้บัตรซ้ำมาครับผมแต่สุดท้ายก็ได้นั่งดูเพื่อนครับใช่
อ่า อ่า ตอนจังหวะที่เราเดินเข้าไปแล้วเจอมีคนที่นั่งที่ตัวเองอยู่แล้วตอนในคลิปมันเป็นยังไงความรู้สึก
ช็อกครับ ตอนแรกผมว่าพี่มานั่งที่ผมหรือเปล่าอ๋อเสร็จแล้วพอมาเปรียบเทียบบัตรดูอีกทีอ๋อ อ๋อผมมารอบหนึ่งทุ่ม รอบหนึ่งทุ่มครับ
แล้วเราเดินเข้าไปไงแต่ทีแรกอ่ะ
เออ
อะไรนะครับ
เราเข้าไปตั้งแต่ตอนตรวจบัตรได้ไงอ่ะ
บัตร
ก็ได้จากห
อ๋อ
ลังเวทีครับผมก็ได้มาเสร็จแล้วก็
อ๋อแล้วก็เดินมานั้น
พอคอนแบบคอนใกล้จะเริ่มแล้วก็
อืม
เดินไปหาที่ตัวเองอ้าวสุดท้ายอ้าวมีคนนั่งอะไรอย่างงี้ก็เลยนั่นแหละครับก็เลยเกิดเป็น
อ่า
moment งงๆ
จุงแล้วปีนี้มันเกิดเรามีของขวัญอะไรให้กับตัวเองบ้าง
ครับ
ทำไมอ่ะ
ครับก็
<laughs> แน่นอน
มีครับผมเขาก็เราก็ทำงานมาค่อนข้างเยอะครับผมก็เลยมีก็จะมีของขวัญให้ตัวเองเล็กๆน้อยๆ
อ่า
คือ
ก็อาจจะซื้
คืออะไร
อ๋อ
อของบ้างอะไรอย่างงี้
ของอะไรของอะไร
ของอะไรของอะไรออกก่อน
เออ
ซื้อคือ ซื้อกระเป๋าให้ตัวเองครับ
อ่า
อ๋อเป็นที่อยาก
อ่าใช่
ไม่อยาก
เราอยากได้อยู่แล้วเหรอครับ
ครับ ก็จริงๆก็ไม่เคยก็ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะซื้อครับผมแต่ก็เหมือนแบบ
อ่า
ไหนๆปีนี้ก็ทำงานแล้วไหนๆปีนี้ก็เป็นปีที่ดี
เหนื่อยมาแล้ว
อ่า
มากๆแล้วก็ วันเกิดก็อยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับตัวเองครับผม
พี่
มูลค่า
ใช่
ว่ากระเป๋ามันต้องมูลค่าสูงเพราะว่าดังดูตกใจอ่ะ
มูลค่าเออมูลค่าขนาดไหน
ดังดูตกใจกับราคา
อืม
เออดังดูแบบ
แน่เลยอ่ะ
ตกใจครับผมคือจริงๆก็ได้ยินมาก็แบบเออคือเหมือนได้ยินมาว่ามีคนมาป้ายยาจุงด้วยแหละ
อ่า
เออ
เออก็ไม่ไกล
ครับ
โดนตกเหรอ
ตัวมากไม่ไกลตัวมากก็มาป้ายยาจุงให้ซื้อ
เออ
ครับ
แล้วจุงก็ไปกดซื้อมาเลยผมก็เฮ้ยก็ตกใจครับผมเพราะว่าคือจริงๆกระเป๋ามันน่ารักมากและราคาก็
ใช่ใช่ ไม่
น่ารักไหม
นะคะนะคะ
น่ารักน่ารักน่ารัก
น่ารักนะน่ารักน่ารัก
น้องน่ารักน้องน่ารักคือขอแม่แล้วขอแม่แล้วแล้วแม่
อ่าขอแม่แล้ว
แม่ภูมิแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมเหมือนเขาบอกว่าถ้าเรามีกระเป๋าดีๆเราก็จะเก็บตังค์ดี ก็เลยซื้อไปครับผมเป็นสิริมงคลครับ
ใช่ ครับ
ขอถามด้วยความเป็นห่วงหน่อยครับเห็นว่าครอบครัว ครอบครัวอยู่ที่ตุรกีแล้วเกิดแผ่นดินไหวอะตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ
อ๋อ
คือโหจริงๆตอนนั้นนะที่รู้ว่ามีแผ่นดินไหวครับคือเป็นห่วงแบบครอบครัวแบบมากมากจนแบบ
มาก
เหมือนหลังจากวันนั้นที่เกิดเหตุอะครับคืนนั้นอะผมโทรไปหาแม่
อ่า
แม่กลับไทยไหม
อ่า
แล้วคุณแม่ว่าไงบ้าง
แม่กลับไทยไหมแต่แบบเหมือนแบบจุดที่แม่คุณแม่อาศัยอยู่ครับมันเป็นจุดที่เหมือนไม่อันตรายเหมือนไม่ได้อันตรายเท่าเขตอื่นนะครับผมคุณ
เพราะมันไม่ได้เป็นพื้นที่ที่แผ่นดินไหวตรง
ใช่ครับผมมันหะ
แล้วตัวครอบครัวเราได้ผลกระทบอะไรบ้าง
อะไรนะครับ
มีผลกระทบอะไรกับครอบครัวบ้าง
ได้ผลกระทบอะไรบ้าง
มีกระทบไหมก็มีหวาดกลัวครับผมมันก็ต้องระแวงตลอดเวลาว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบแผ่นดินไหวจะเกิดขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็เตรียมสัมภาระที่แบบเผื่อแบบแผ่นดินไหวเกิดขึ้นปุ๊บ
อ่า
ก็จะแพ็กกลับแบบออกจาก
อืมอืมอืม
สถานที่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่โชคดีติดต่อคุณพ่อคุณแม่ได้เลยใช่ไหมครับตอนนั้น
ครับผมใช่ครับ
อืมรู้เรื่องแล้ว
แสดงว่ามันก็ไม่ได้อยู่ติดกับพื้นที่แผ่นดินไหว
จริงๆมันก็จริงๆประเทศตุรกีก็เป็นเหมือนแบบมี เขาเรียกว่าเป็นเส้นเส้นแบบแผ่นดินไหวค่อนข้างเยอะครับผมแต่ตรงนั้นอาจจะน้อยกว่าใช่ก็เลยแบบ ไม่เป็นห่วงมากแต่ก็เป็นห่วงมาก
อืม
แล้วจริงๆตอนที่เราอยู่มันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นมาแบบว่ามีแรงสั่นสะเทือนหรือ
<chuckles> ครับ คือถ้าแบบถ้าเป็นอิสตันบูลครับก็เคยเกิดขึ้นมา 20 ปีที่แล้วก็เลยยังกลัวๆอยู่ว่ากลัวว่ามันจะเกิดขึ้นครับผมก็ ทำได้แค่แบบเหมือนภาวนาให้มันไม่เกิดขึ้นอีกแล้วก็สบายใจครับ
แต่ครอบครัวเราก็มีการแบบว่าเตรียมอพยพแล้วแหละเพื่อสำรองไว้อะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ครับ
อืมแต่ตอนนี้ก็โอเคขึ้นแล้วบรรยากาศคลี่คลายขึ้นแล้วเพราะว่า อยู่แค่ ข้างเคียงอะไรอย่างงี้ไม่ได้รับผลกระทบมาก
ครับผมก็ถึงแม้จะ
การเดินทาง
ก็จะดีขึ้นแล้วครับแต่ตอนนี้ก็เหมือนแบบก็มีแบบ damage ค่อนข้างเยอะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ประเทศตุรกีเขา heal เร็วครับ
ครับเราขึ้นเรื่องทวิตเตอร์ครับเรามีคนติดตาม700,000
อะไรนะครับ
ทวิตเตอร์มีคนติดตาม700,000แล้วยอด follow
ครับเป็นแอคใหญ่แล้วเหรอครับ
เป็นไง
เออ
อ่า
บ้าง
ครับ
เพราะว่าเขาเป็นคนชื่นชอบเล่นทวิตเตอร์อยู่แล้ว
ก็ดี ครับ
อ่า อันนี้คือ
อะไรนะ อันนี้คืออะไรนะครับ
firework เหรอ
เนี่ยบนหัวนี่ไง
Firework
ไม่ใช่มันไม่ได้
บนหัวเธอนี่ไง
อ่า
เป็นไงบ้างคนติดตามเยอะขนาดนี้
เอาไปจันเนี่ย
700,000 แล้ว
ครับ
ขึ้นแว่นหนุ่มเป็นหนุ่ม
ใช่ไหมครับ จริง ครับผมก็จริงๆก็ follower พวกเราก็ขึ้นเยอะค่อนข้างเยอะแล้วของดังเท่าไหร่แล้วนะ หก
เออ
หก
จำไม่ได้ครับเกือบเจ็ดแล้วฮะเกือบครับ
หกหก ใกล้เจ็ดแล้วก็ประมาณ
ก็ใกล้ๆกันใช่ไหมครับ
ใกล้ๆกันครับผมก็ดีใจครับผมดีใจที่แบบมีคนรักเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวันครับก็หวังว่าก็จะรักกันไปนานๆนะครับ
ใช่
แต่สิ่งหนึ่งของจุงก็คือจุงจะเหงาตลอดเวลาไม่มีเพื่อนกินข้าว
เหงาตลอดเวลาจริงๆก็
อ่ะจริงไหมดัง
อันนี้จริง
เรามีเวลาไปกินข้าว
จริงไหมจริงครับเป็นคนขี้เหงาเป็นคนขี้เหงามากก็นั่นแหละครับก็หาเพื่อนออกไปข้างนอกบ่อยๆครับผมไม่ก็
อันนี้จริงมากครับจริงสุดๆเลย
ว่างๆก็ออกไปเที่ยวคนเดียวก็มีครับผมอย่างที่แบบดูใน
ครับผม
Twitter อะไรอย่างเงี้ยก็ขอคนนู้นคนนี้ให้เขาถ่ายรูปให้ผมหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อ๋อ
ครับ
เพราะขนาดเราโทรไปหาพวกบุ๊คฟอสว่าเขาจนต้องอัดวิดีโอมาเลยว่าเฮ้ยมันจะชวนไปกินข้าวแล้วมันเหงามากมันเหงาแบบขั้นสุดมาก
ใช่เหมือนมันมีช่วงหนึ่งอะผมทักไปหาดังแล้ว เหมือนแบบทักไปหลายรอบมากแต่ดังเขาก็ติดโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยครับผมแบบ ก็ยังไม่มาสักทีก็เลยแบบลองโทรไปหาพี่ๆเขาเผื่อพี่ๆเขาแบบช่วงนี้แบบมีเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
ครับก็อาจจะไปเที่ยวด้วยกันครับ
แล้วพอเราบ่นไปอย่างนี้ก็มีเพื่อนๆให้ความร่วมมือไหมครับเวลาเราบ่น
ครับก็มีบ้างครับผมช่วงนี้ก็เหมือน หายเหงาเพราะว่าไปเต้นกับปอนครับใช่ช่วง
อืมอืมอืม
<laughs>
นี้เต้นกับปอน
หลังจากนี้จะไม่เห็นบ่นแล้วใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
หลังจากนี้ไม่เห็นบ่นว่าต้องกินข้าวคนเดียวแล้วเนาะ
โอ้ยผมว่าก็น่าจะมีเรื่อยๆแหละครับ
เอ
<chuckles>
อ
ใช่เพราะว่าเป็นคนขี้เหงามากๆครับ
ไม่หรือจริงต้องบอกให้ดังจัดเวลาให้
อืม
โปรเจกต์ทำทั้งวันไม่ได้
ไอ้ผม จริงๆก็ จริงๆก็ไม่ได้อยากยุ่งกับตรงนั้นแบบผมว่าอยากให้แบบอยากให้เวลาเขาในการที่แบบเขาทำโปรเจกต์ให้จบแล้วค่อยแบบมา enjoy ไปเที่ยวหรือว่ามาทำงานอย่างเต็มที่ทีหลังก็ได้
ใช่ครับเพราะถ้าเกิดจบก็
ครับ
จะสบายขึ้นมาเยอะเลยครับผมเพราะว่ามันอีกเทอมเดียวครับผมแล้วมันเป็นเทอมแบบจริงๆก็เป็นเทอมวัดเลยแหละว่าเราจะต้องแบบเรียนต่อหรือเปล่าแต่จริงๆผมว่าผมอะยังไงก็ต้องจบเทอมนี้ครับผมจบเทอมนี้ก็คือจบ completely แล้วก็ไปรับปริญญาวิศวะแล้วครับก็จะได้มา
มั่นใจกี่เปอร์มั่นใจเยอะมั่นใจขนาดไหนว่าเราจบแน่นอน
ผมมั่นใจ100%ครับ
<laughs>
ถ้าแบบไม่จริงๆตอนนี้ก็สอบผ่าน midterm มาแล้วฮะจริงๆก็ได้คะแนน
อ่า
ค่อนข้างดีครับผมก็คือวางใจได้แล้วก็คือเหมือนตอนนี้เป็นฟูกแล้วฮะ
อ๋อสบายละเราเออ
คือถ้า final แบบ อาจจะไม่ดีหรือว่าดีอย่างเงี้ยคือยังไงก็ผ่าน
เหลือแค่ส่งโปรเจกต์อย่างเดียว
โปรเจกต์เหลือเยอะไหมที่จะใกล้จะเสร็จแล้ว
ถ้าโปรเจกต์อย่างเดียวนะครับตอนนี้โปรเจกต์จริงๆก็ยังปรึกษากับเพื่อนกันอยู่เลยครับจริงๆก็ยังได้ข้อสรุปมาไม่ได้เพราะว่าโปรเจกต์จริงๆเนี่ยส่งเดือน5ครับ
ครับ
อ๋อพฤษภาใกล้แล้วอีก2
จริงๆก็ใกล้แล้วใช่
เดือน
ส่งก็คือจบแล้วครับผม
ใช่
โอเค
โอเค
เขาส่งเดือนห้าผมเริ่มเรียนเดือนห้า
ขอบคุณ
เออเริ่มเรียน
เออ
<laughs> ใช่
เดือนห้าช่วงนี้เขาว่างไงเขาเลยแบบบ่นว่าแบบเหงาไม่มีอะไรทำอย่างเงี้ยเออ
ใช่
อ่ะแล้วซีรีส์สองเรื่องจะถ่ายกันยังไง
เขา ครับ
เออ
อะไรนะครับ
ซีรีส์สองเรื่อง
ซีรีส์อ่ะเอาสกายกับไอ้นั่นน่ะ
นั่น
อ๋อ Our Sky
กับ
กับ วาระซ่อนเร้นใช่ไหมครับ
ไว้ตอนเรียน
เออ
เออจริงๆเอา Our Sky เนี่ยจะใกล้เปิดกล้องแล้วแล้วก็เดี๋ยวค่อยตามมาด้วยวาระซ่อนเร้น
อ่า
Our Sky นี่แบบ เรียกว่าใกล้มากๆแล้ว
ใกล้
งั้นแสดงว่าตอนนั้นก็เราก็เบาตัวแล้วเพราะเรียนก็จบแล้วอะไรก็แล้วก็
คือ
ภาระก็ตกมาที่จุงเพราะว่าจุงเพิ่งเริ่มเรียน
ลุยงานเต็มที่
เออเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่า
เออ
Our Sky อ่ะผมยังเรียนไม่จบ
อ่า
อ๋อ
อ่า
แต่ถ่ายก่อน
แต่วาระซ่อนเร้นคือเราจบแล้วแต่นี่ต้องเรียน
ครับเขาเรียนครับ
แต่คุณต้องเรียน
ใช่ใช่
อ้าว
แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวบริหารได้
เขาทำได้เขาทำได้เขาบอกอาจารย์แป๊บๆอาจารย์เข้าใจแล้วเออ
เอ อ เออ โอเค
ฮะ
อาจารย์เข้าใจแล้ว